ครับสิครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกกันนะครับแห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้าง ในวันที่ 15 เมษายน 2516 ครับ เป็นเหรียญรูปทรงระฆังครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญตัวบล็อกสายฝนครับ เหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ย ในสนามพระต่างๆเนี่ย มีปลอมแปลงมากมาย ด้วยการไหลบล็อกหลายแบบมากครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังสูงครับ เหรียญของหลวงพ่อเกษมเนี่ย เขาก็จะเน้นหนักไปทางด้านแคล้วคลาดและก็มีเมตตาและก็คงกระพันดีครับ ครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญดังในพื้นที่จังหวัดลำปางครับเป็นเหรียญยอดนิยมครับ ครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญตัวบล็อกสายฝนครับ ครับด้านหน้าเหรียญ ของหลวงพ่อเกษม เหรียญที่มีรูปแบบเป็นรูปทรงระฆังครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างได้สวยครับ ครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้ๆเนี่ยให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีเส้น แตกเป็น ขีดๆไปครับ บางท่านเขาก็เรียกว่าเส้นขนแมวครับ ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เหรียญแท้ๆ จะต้องมีทุกเหรียญครับตัวเหรียญของบล็อกสายฝนครับ ครับ แล้วก็จุดเส้นแตกนี้ครับ ก็จะมี รอยเส้นแตกมาครับ เหรียญแท้ๆจะต้องมีทุกเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญครับเดี๋ยวเราคู่ครับ ครับ ถ้าเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษม เหรียญระฆังเนี่ยให้สังเกตตรงนี้กันนะครับขอบของด้านบนเนี่ยก็จะมี รอยนูนยื่นขึ้นมาครับ จากแม่พิมพ์ของตัวบล็อกของ ระฆังครับ เกิดจากการปั๊มครับ ครับ ทั้งสี่ด้านครับ ครับ และสิ่งที่สำคัญนี่ครับ ขอบเหรียญนะครับ ครับขอบเหรียญเนี่ย ก็จะมี รอยปั๊มนี่ขยื่นมาหน่อยครับตรงขอบเหรียญนี่ครับ เหรียญแท้จะมีตรงนี้ครับ ครับ รอคู่ครับ ขอบตรงนี้นะครับ ก็มีร่องรอยการขยื่นมา ครับ ตรงนี้เห็นนะครับ เกิดจากการปั๊ม มีร่องนูนขึ้นมาครับ ครับ สังเกตนะครับ ก็จะมีร่องนูนเกิดขึ้นมาครับ เพราะมันเป็นตัวแบบแม่พิมพ์ของแท้ครับ ครับคู่ครับ ครับ เหรียญยอดนิยม ของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ แห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ